เบิ่งลงเขาไปเบิ่งป่ากระเทียม ว่าขึ้นยัง โอ้ ทรงสิขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เขาสั้นที่ลีเบิ่ง <laughs> ขาขึ้นเฮ็ดจังใดล่ะ พุ่น เบิ่งกระเทียมป่านี่พี่น้อง สิพาขุดเอากระเทียม มาตัดกระเทียม ถ่ายให้เบิ่งอีก เอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปกระเทียมให้เบิ่งอีกแล้ว อันนี้กระเทียมป่าที่เคยมาปีที่แล้วเนาะ อันข้างบ้านลูกสาว มาหาป่าใหม่ ปีที่แล้วก็ได้มาแล้วเทื่อนึง แต่หากปีนเขาสูงสูง อัน มาเบิ่งต้นน้อยน้อยยังบ่ทันได้ขึ้น อันแก่คือตังพุ่นดอก เบิ่งพุ่น กำลังขึ้นเต็มอยู่ อีกป่าหนึ่งเด้อนี่ ป่านี่กลางป่าอีหลี บ่แม่นข้างป่าข้างบ้านเด้นี่ <laughs> ป่าข้างบ้านลูกสาว เบิ่งพุ่นน่ะ อุ้ย งามค่ะ เบิ่งพุ่นเป็นกอ อุ้ย สายไฟ นี่ มาขุดกันพี่น้อง บ่ได้เอามีดมา เนี่ย โอ้ กำลังสิออกดอก เบิ่งสิเอาเลิกปานใดพี่น้อง <laughs> นี่ ถึงเอาเลิกเลย เนี่ย ขี้ดินเนาะ มันเป็นผงอยู่นี่ เอาเลิกกันล้าง งานหนัก เอากระต่าคู่ใจมานะคะ วันนี้เอากระต่าคู่ใจมา บ่ได้เอามีดมา เขาเจ้าไอ้บ่ทันได้ตื่นเนาะ ลืมมีด <laughs> มีดอยู่ในรถแต่ว่าบ่ได้เอามา ขุดเอาเลิกๆ นั่น เลิกปานใดก็ได้แค่นี้เด้อพี่น้อง ดินแก่นๆ ดินมันแก่นอะ สั่นหญ้าสั่นยุงออก บ่เอาหลายดอกมื้อนี้ เอาพอกินเนาะพี่น้อง ไปใกล้สายไฟหลายไฟสิดูด เพราะว่ามันเป็นอัน เขาล้อมหนามบักจับไว้ งัวมัน โอ้ย อัน เสียมน้อยของหลานเล่นทรายตัวนี้ โอ้ พอลงอันในเขาเนาะ ปีนเขาลงมา เอ้ย ดินหลายหลาย เห็นบ่ ดินหลายคัก ฝรั่งเขาเล่นบักตัดเอา พี่ไทยเล่นบักขุดเอาเด้อพี่น้อง จับได้หยังก็เอาอันนั้นละมา <laughs> ได้เสียมก็เอาเสียมละมาขุด <laughs> เสียมฝรั่งสิเป็นสิละเนี่ย มันเป็นพั่ว หาต่อหาต่อ แถวนี้ปลอดภัย บ่มีขี้หมูขี้หมาเด้อพี่น้อง <laughs> จักไผสิเข้ามามันอยู่บนเขาพุ่นนี่ บ่มีคนย่างเข้ามาดอก ปลอดภัยไร้กังวลเอากล่องเอียง เคาะดินออก ขี้ดินนี่เป็นผงอยู่ กระเทียมหลายคักอีหลี อันฮอดไปฮอดทงหน้าพุ่น สวนพ่อใหญ่ซ่อนอีกแล้ว บ่พ้นสวนพ่อใหญ่ซ่อน โอ้ย เสียมก็บ่เข้า เสียมเด็กน้อยพุ่นน่ะ ได้อวบๆอ่อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่หญ้าก็หลาย โอ้ย นั่นงามคัก อ่อนมันนิ่ม มันอยู่ใต้ต้นไม้เนาะ โอ้ มันออกกระจายกระจุยเต็มไปหมดเลยหม่องแถวนี้เนาะ หลายคักหลายแน่ โอ้ โอ้ มันคือดินแข็งแท้วะ <laughs> กระเทียมหลายอีหลีพี่น้อง เดนมาร์ก เฮ็ด กระเทียมเดนมาร์กเด้อพี่น้อง อันปีหนึ่งมันสิออกอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ เป็นหยังจะเฮ็ดใส่ตู้แข็งไว้เพราะว่า อีกจักหน่อยประมาณ2 เดือนเพิ่นก็ว่ายแล้ว ว่ายกะแก่กะสิบ่แซ่บ2 เดือน3 เดือนอุ๊ยลืมตะกร้าพี่น้อง <laughs> โอ้ย โอ้กอนี่ใหญ่ครับ เคลียร์ใหม่ออก ระบบใส่เสียมขุดเอาไปเลยพี่น้อง <laughs> ระบบเอาเสียม ว้าย ได้ฮอดฮากพุ้นเด้บัดนี้ พุ้นน่ะ ได้ฮอดหัวมัน โอ้ย กินดับแนวอีหลี <laughs> พี่ไทยนี่กินบ่ให้เหลือ เดี๋ยวอีกจักกอหนึ่งแล้ว เดี๋ยว Mae Na สิพาไปเก็บผักกาดเนาะ บ่เอาหลายดอกกระเทียม เอาเฉพาะพอกินนี่ เอาแค่นี้ เดี๋ยวสิพาไปเก็บอันผักกาดฝรั่ง คะน้าฝรั่งเนาะ ไป เฮาไปเบิ่งป่า ป่าใดก็พอแล้ว แต่อันนี้ป่านี่สิได้กินฮอดเดือนหน้าพุ้นเด้ นี่ก็เมษาแล้ว เพราะว่ามันกำลังขึ้นก็มีเต็มอยู่ ออกทีหลังหมู่ เพราะว่าไอ้หม่องนี้ต้นไม้มันคลุมเนาะ มันชื้น หม่องใดแห้งๆก็สิออกก่อนหมู่ เบิ่ง ว่าสิพอมาเห็นกอใหญ่ๆ พี่น้อง อดบ่ได้ เอาอีกก่อน <laughs> กำลังสิออกไป เบิ่งมันเหี่ยวเนาะ น้ำแข็งลงแหม ออกเหี่ยวๆจักหน่อย ถ้าแดดๆมามันจั่งสิชื้น โอ้ โอ้ ปันไถให้เอาโลด โอ้ นี่ กอหนึ่งพุ้นน่ะ คั้นส้มได้อันโลหนึ่งพุ้น เบิ่ง เดี๋ยวจะไปเลือก จั่งไปเลือกเอา โอ้ ตัดแล้วบ่เอา เดี๋ยวเขามาด่าเอาอีก อีเหละเขะขะเลยบัดนี้ เอ้ย ใบไม้ <laughs> โอ้ย เบิ่งปีนเขาพี่น้อง ตอนลงบ่เท่าใดดอก ตอนปีนเนี่ยหนักคัก โอ้ย ตาย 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 เฮ้ย โอ้ย สั่นทีลี่ สั่นทีลี่ มาเก็บคะน้าต่อพี่น้อง เบิ่งใบสิออกกัน มื้อคืน กลางคืนมันเป็นน้ำแข็งเนาะ โอ้ย ลมแฮงแฮง นี่ เบิ่ง เพิ่นสิออกคล้ายๆกับคนเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ ผักเป็นโรคซึมเศร้า เห็นบ่ มันถืกน้ำแข็งมื้อคืนนี่ น้ำแข็งลงซุมื้อเอาโลดเนี่ย เห็นบ่ พอน้ำแข็งลงมันคือจั่งมันเหี่ยวๆน่ะ เดี๋ยวแดดออกเพิ่นก็ชื่นนะ บ้านเฮาถ้าเป็นแดดออกสิเหี่ยวเนาะ แต่นี่แดดออกนี่สิสดชื่น สิชื่นขึ้นมาคือเก่า ออกเหี่ยวๆเนาะ อัน เก็บจักหน่อยก่อน เพราะว่าจั่งสิเอาอันนี้ไปคืนเขา มันสิออก <laughs> ผักเป็นโรคซึมเศร้าเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ เหี่ยวสุดได้ทั้งกระเทียมเด้อพี่น้องเอา ทั้งกระเทียมทั้งอันเดี๋ยวสิเอาเสียมไปคืนเขาก่อน เขาป่าใหญ่ได้บัดนี้ โอ้ย ผักเป็นโรคซึมเศร้าพี่น้อง นี่เบิ่งเหี่ยวตอกซอกอยู่น้ำแข็งลงเมื่อคืนนี่ โอ้ หยาบพร้อม เออเนาะ เหี่ยวตอกซอกอยู่ เด็ดเอาสูงๆมัน หย่อนหย่อน หย่อนไปหย่อนมา หย่อนไปหย่อนมาไปเอาขางกันจ่อย ผักเศร้า เหี่ยวตอกซัก นี่ แดดออกมาแดดออกมาคุณแดด ลมก็แห้งแห้ง กลางคืนก็โอ๊ยเก็บมันมองนี่ละ คือจะบ่เห็นดอกต้องมาให้มาใส่ปุ๋ยดอก <laughs> เบิ่งยอดโอ้ยพี่น้อง เก็บแล้วเก็บอีก <laughs> มื้อนี้เอาทั้งสองผักเลยเบิ่งพุ่นน่ะ เดี๋ยวแดดส่อง ทั้งกระเทียมทั้งอันนั้นเลยนะสองอย่างนี่ เบิ่งป่า พออันขึ้นมาเทิงยอดสิงามแหน่จักหน่อยเนาะอันที่ติดป่ากระเทียมน่ะยอดบ่ค่อยงาม อยู่นี่จังอวบเนาะ บางคนเพิ่นด่ามาว่าใบมันเป็นหยังจังด่างว่าซั่น ด่างตัวเนาะมันถือกันหน้าหนาวแหมขึ้นมาจากหน้าหนาวเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนี่ ใบใหม่ๆแหม เนี่ย ถ้าขึ้นมาทั้งเทิงนี่ เพราะว่าตอนนั้นหิมะลงเนาะเขาปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว บัดนี้ พอหมอใหญ่ขึ้นมาหมอก็ด่างบางใบก็ใบเก่าๆมันก็ด่างเนาะ ใบใหม่ก็สิเขียวอร่ามงาม เก็บ มันใกล้ <laughs> งาม อันตอนนี้ให้เฝ้ากินให้อิ่ม อันนี้คือกันนะ เป็นก็เป็นแค่ครั้งเดียวเด้อพี่น้องปีหนึ่งน่ะเขาปลูกไว้ อันนี้เพิ่นปลูกไว้เฮ็ดน้ำมันเนาะ น้ำมันพืชน่ะแหม ก็บ่เข้าใจว่าน้ำมันพืชอยู่เดนมาร์กเป็นหยังคือจังแพง อันทั้งเนย ทาขนมปังคือกันแพง น้ำมันก็ปลูกแต่ว่าเขาเจ้าปลูกบ่ได้ผลิตเองคิดว่าบ่ได้ผลิตเองส่งออกนอกต่างประเทศน่ะ นี่ ส่งเม็ดน่ะแหมเขาใส่เม็ดมันเนาะ อีกจักหน่อยมันก็ออกดอกแล้วก็เป็นเม็ดเหลืองอร่ามนั่นล่ะเพิ่นนี่ล่ะ เหลือง ขับรถมาไกล <laughs> อยู่ใกล้บ้านลูกสาวแต่ขับรถมาไกล บางหันอันหักผักลืมเปิดกล้องเนาะพี่น้อง หักอันสูงๆผัดเหนียวแหม คันหักต่ำๆ กะมันก็บ่แก่เนาะ ลอกออก นี่เฮ็ดราดหน้านี่แซ่บเด้อพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้เด้นี่ ปลูกไว้เฮ็ดน้ำมันนี่ บ่ได้เกิดเองเด้อ อันหม่องเกิดเองก็มี นี่ แต่ว่าเม็ดมันหล่นของปีที่แล้ว มันก็อาจสิเกิดเองข้างทาง หรือว่าหม่องเขาบ่ทันได้ไถน่ะแหม นี่ สุดยอด ได้ทั้งสองผักเลยพี่น้องบัดนี้ เห็นบ่ อวบๆ อันๆ อวบอึม โอ้ย อึมๆ เลยนะ เบิ่ง <laughs> ทั้งกระเทียมทั้ง เนี่ยกระเทียมอยู่ข้าง โอ้ เหี่ย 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 เหี่ยเลย เฮ็ดราดหน้านี่แซ่บคักเด้อพี่น้องนี่ สุดยอดเลย มันสิหวานเนาะ กับไอ้ผักคะน้า มันหอมคะน้าก็จริง แต่ว่ามันสิออกขมๆ เนาะ แต่อันนี้บ่มีรสขมเลยจ้ะ มีรสหวานมัน มาใกล้ๆ บ้านนี่ มันเป็นฮ่มเนาะ มันก็สิงามแหน่จักหน่อย ถ้าได้ไปเก็บแล้วเก็บหน่อยบ่เป็นเด้อพี่น้อง ว่าสิบ่เอาหลาย โอ้ย มันหยาบ เพราะว่าน้ำแข็งลงเมื่อคืนก็เลยเหี่ยว ปกติหมอสิบ่ค่อยหยาบปานนี้ดอก โอ้ย ลมก็ลมพี่น้อง ใกล้บ้าน บ้านเขาดีนะ บ่มีหมามีแมว มีแต่บ้านคน เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผัก นั่งข้างสวนผัก พุ้นสวนผัก แต่นั่งอยู่ในสวนหลังบ้านเขา สวนแอปเปิ้ล เบิ่ง ได้ทั้งสองอย่างเลย ได้กระเทียม มันอยู่ติดกันเนาะ ในป่านี่แหม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ถ้าคลิปใดผิดพลาดไปกะ ขออภัยหลายๆ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า